พี่ขอโทษนะคะที่ไม่
นะโอเคแล้วตักลาวาเทเทใช่ไหมอันนี้ก็จุดหา
ลงคลิปหลายวันเลย
หมู่บ้านโอ้อยู่ตรงนี้
ให้คือวันเดียวนะ พอดีพี่ลืมลงคลิปนะ
จุด จุด จุดจุดโอเคแล้วจะจุดไฟยังไง
นั่งนะ
ตรงนี้มี flint ไหมคือมันมีแหละเนี่ยคืออันนี้มีแหละแต่ว่าแบบพี่จะทำยังไงวะ
จุ๊บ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  ดูได้
พี่ทำไงให้ได้ flint มาเดี๋ยวค่อยสร้างดีกว่าประตูนรกเราเราไปหา
ดูได้นะ
ไปหา flint ข้างหน้าครับบินไปผมรู้แล้วผมรู้ทางไหนคือถ้าโชคดีหน่อยก็อาจจะเจอประตูนรกที่แบบ
จะพาทัวร์บ้านนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเลยพี่ทำยำกินอ่ะหมดละหมดเกลี้ยง
มันพังอยู่เนี่ยก็ไปตรงนั้นก็ได้นะผมว่าในกล่องน่าจะมีนะคือถ้าเจอจริงที่ผมว่าน่าจะง่ายเลยนะเพราะว่าตรงประตูนรกมันมีแบบว่าบล็อกทองด้วยไงจะได้ไปแลกกับไอ้ flint นะไอตอนไม่หาก็เจอบ่อยแล้วเกินไอตอนหาก็ไม่เจอคือนี่ขนาด
หมดจริง ห้องเก็บของ
speedrun แบบเจอทีนะขนาดบินนะโอ้ย โอ้ยเจอหมู่บ้านแม่จะมี
พี่กลัวคนถามว่าทำไมพี่ไม่ไปอยู่ห้องนั้นนะคะพอพอดี
flint ก็ได้ทองมา บินไป อ่ะ หา flint ครับ
มันปิดแล้วอ่ะ
flint ครับ
ปิดไว้
flint
พี่ไม่เอา
มี flint
ที่ห้องเก็บของเหมือนกัน
ไม่มีเลยได้ทอง
ตรงนั้นได้แล้ว
เอาทองมาได้อันแรกมา
โอเค
มีอาจจะมี flint ให้
หลังกลางเลยนะ ห้องนอนพี่เอง
ไม่มี อันแรกนะ เฮ้ย Ender Pearl โอเคได้ Ender Pearl
เดี๋ยวพี่พาทัวร์แค่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้แต่พี่เดี๋ยวพี่จะพาไปเล่นช่างแขกอีกนะ
โอเค Ender Pearl ตอนนี้ต้องการ flint นะตอนนี้ flint ไม่จะจุดไฟยังไง
ก็ทำครัวด้วยโอเค
คือตอนนี้ผมคิดอยู่แค่คิดออกแค่อันเดียวคือหาประตูนรกเจอหมู่บ้านอีกแล้วโอ้ obsidian กางเกงอ่ะใส่กางเกงหน่อยก็ได้
บ๊ายบายนะ อีกนาทีเอง พี่จะ ไปแนะนำ นี่บูแม่นะพี่
เอ็น พี ซี ก็ไม่ขายเลยนะ flint อ่ะ
บายกินได้อยู่แล้ว
ไม่มีครับ flint ไม่มีครับไป มีอยู่ทางเดียวแหละตามหาประตูนรกเจอลาวาไม่รู้ว่าผมจะให้มันไหม้
บาย
หรือว่าเอาไม้วางแล้วให้แบบไฟมันลามไหมอ่ะลองดูอ่ะลองลองลอง
เออ พี่
ว้า yes ได้ว่ะโอเคก็ไปเลย ไม่ได้
อย่าลืมไปกดติดตามช่องพี่ด้วยนะ
โอเคต่อไปต่อไปเราต้องตามหา
บรรยากาศร้อนเยอะ มาก
Nether Fortress แล้วน่าจะอยู่แถวนี้นะไม่น่าไปไกลมากนะไม่น่าไกลนะมันคือ
พาไปดู
Nether เอ้ย เจอเป็นประตูนรก
โอเคโอเค
เนี่ย เนี่ยถ้าเจอในโลกจริงก็เจอแบบนี้แต่ไม่เจอในโลก
พี่มีตุ๊กตาเยอะเลย ถ้าใครอยากตุ๊กตาพวกนี้ก็ส่งบ้านที่อยู่แล้วจังหวัดมานะ
ตัวแรก
พี่อยู่นครพนม
โอเคได้มาแค่นี้ครับโอเคเรียบร้อย กลับไปแล้ว
ค่ะขอแค่นี้นะ
กลับไปครับโอเคเราได้เราได้มาแล้วครับ
นี่ที่เก็บของ ที่เก็บอันนี้ กระเป๋าพี่เองกระเป๋าไปโรงเรียน
แล้วก็
ก็มีแต่ไดอารี่ของพี่
นี่ อ่ะล็อกอินเออ
ไป
แล้วต่อไปก็กลับโลก
เดี๋ยวเจอกันนะรักนะทุกคน